หัวงามๆปัดถ่าย ใหญ่
เนาะทายซ้ำนี่ก็พอแห้งแล้ว พูดดีซุ่มเขาสวรรค์ซุ่มอยู่เมืองนอก หิมะตกผุนเด้อเขาสวรรค์
ทุ่งคนไทยเฮานี่บ่สะออกขาวใจแหล่นี่น่ะ ข้าวเดียว
เจ็บเกี่ยวแล้วพี่น้อง เบิ่งสันๆครับ
จังได๋คืองามแถวน้ำใสโหดบ่ได้โหด ที่แค่ดันจะตาย
หัวงามพี่น้อง
โอ้ยอยากให้ลูกข่อยมาขวดนึงเด้ ว่านี่นางมันมาเห็นแล้วมันสัก
นี่แหละซ้ำนี่มันแสบเนาะไม่เห็นเนาะ
อืม
แม่น
นี่
หัวใหญ่
คันใหญ่กว่านี้เดี๋ยวบ่แสบดิ
อืมข่อยมากแท้ๆดิ
มันถึก นี่
ไปจอยอีเที่ยว
ไปขายกันได้ราคาที่ว่า
อืม ขายก็ขายง่ายพร้อมนี่นี่ซ้ำนี่
โอ้มันหัวใหญ่ปวดหัวดิ
สองเดือนพอดีนี่วันที่
นี่แหละอันนึงข่อยมักมันนี่แหละมันเกี่ยวนี่นะ
มาที่นี่ซุ่มหัวหน่อยตั้งหน่อยก็เลยมาขวดอีกนิด
แม่น